ตั้งค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เราเอาซิม ที่มา จาก Top Up Tourist เนี่ยใส่ซิม1นะครับใส่ซิม1เสร็จปุ๊บนี่นะครับ ให้มาที่เมนูการตั้งค่า ไปที่ ซิมและเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเลยครับสำหรับใครที่มีฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็มาเช็ค นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของ เครือข่ายโทรศัพท์มือถืออนุญาตการโทรแล้วก็ข้อความนะครับ ให้ ตรงเครือข่ายมือถือเนี่ย นะครับเป็น นะฮะมาตั้งค่าให้เป็น คลื่นสัญญาณนะครับที่มาจาก Top Up Tourist เท่านั้นนะครับ ทั้งหมดเลยครับทั้ง 3 อย่าง โอเคนะ ฮะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม